สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันจันทร์ที่ 15 เมษายน 2567 มานำเสนอครับ เมษาพระมาเตือน เราประเทศไทย ชาติพระศาสนาพระมหากษัตริย์ เป็นทั้งรูปธรรมและนามธรรม ถ้าผิดเพี้ยนจาก3องค์ประกอบนี้เมื่อไหร่ ประเทศไทยจะไม่เป็นชาติไทยได้เลย ฉะนั้นทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ ยกเว้นชาติพระศาสนา สถาบันพระมหากษัตริย์เปลี่ยนไม่ได้ ใครเปลี่ยน ไอ้คนนั้นพวกนั้นมันต้องถูกเปลี่ยนด้วยกฎแห่งกรรม ใครคิดคดกบฏชาติ ผู้นั้นมันต้องวิบัติวอดวาย ไม่ตายในก็ต้องไปตายนอก ปีใหม่ไม่คุยเรื่องร้าย เราจะไปฟังครูบาอินทร์พระครูปัญญาธรรมวัฒน์วัดสันป่ายางหลวงลำพูน ปรารภธรรมกับญาติโยมกัน เพจวัดสันป่ายางหลวงนำมาเผยแพร่ฟังนะ จงฟัง สุสะสูสังละพะเตปัญญัง ฟังดีย่อมเกิดปัญญา ปรารภธรรมครูบาอินทร์พระครูปัญญาธรรมวัฒน์วัดสันป่ายางหลวงจังหวัดลำพูนเผยแพร่ 2 มกราคม 2567 เห็นโยมมานึกถึงศรัทธาว่าเป็นผู้มีศรัทธา แล้วญาติโยมก็นึกว่านี่แหละกรรม เราเชื่อในกรรมว่าบาปบุญมีจริง อาตมาเชื่อว่าตอนนี้เทวดาฟ้าดินเขาเปิด เปิดเพราะอะไร เพราะอาตมาว่าปีหน้าปี 2567 ไม่สันติแน่นอน โลกมันจะวุ่นวาย ตอนนี้เลยไล่คนเข้าวัด อาตมาคิดของอาตมาอย่างนี้ เพราะว่าให้ไล่ต้อนให้โยมทุกจังหวัดมาเนี่ย มาทุกจังหวัดเลย ใต้จนเหนือสุดตะวันตกถึงตะวันออกสุด ต่างประเทศก็ยังมา เมื่อเช้านี้ พวกมาเลก็มา สิงคโปร์ก็มา อินโดก็มา เมื่อเช้านี้ พระนำมาโอ ไม่ใช่บาเนอร์ วัดสันป่ายางหลวงตอนนี้นะ โอธัมโมสังโฆ เมื่อเช้าพระอินโดเอาโยมอินโดมา โอ มาเมื่อวันก่อนโน่น พี่น้องชาวลาวก็มา มาหลายที่เลย อังกฤษสู้อุตส่าห์บินมานะ เอ๊ ทำไมเร็วจังอย่างนี้เนาะ นึกว่าโอ้ คนเราเนี่ย ศรัทธาแล้วมันพาใจพาตัว บางคนมาไม่ได้ ฝากกระตังมาร่วมทำบุญอะไรต่าง นี่คือสิ่งที่อาตมาเชื่อว่า ถึงเวลาฟ้าเปิด เวลาที่เทวดาเขาจะดลบันดาลอะไรให้เป็นเรื่องที่อาตมาคิดว่าให้ญาติโยมเข้าวัดโดยรีบด่วน แล้วอาตมาจะขอร้อง จะบอกให้โยมทุกคนว่า ตั้งแต่นี้ต่อไปให้โยมไหว้พระสวดมนต์ สิ่งนี้สิ่งเดียวแหละที่จะช่วยเหลือต่อไปในการข้างหน้า ที่ไฟจะลุกลามมาจากทิศตะวันตก ไม่วัดวาอาราม สมณะชีพราหมณ์จะอดอยากและลำบาก ไฟจะตกมาจากฟากฟ้า วัดวาอารามจะไหม้ จะหายจากสิ่งที่เหมือนกับพยันตราย มันจะลุกล้ำเข้ามา นี่แหละ ไฟจะตกจากฟากฟ้า นี่ก็หมายถึงสงครามนั่นแหละ เพราะตอนนี้ตะวันออกกลางเนี่ยยิ่งตึงเครียดมาก โยม แล้วก็มันจะเกิดวันไหนเนี่ย ปีหน้าเนี่ย ปี 2567 ตั้งแต่เมษายนไปเนี่ย รับรองเลย บานหฤทัยก็แล้วกันเถอะ ทีนี้ขอให้ญาติโยมทุกคนปฏิบัติว่า ให้สวดอิติปิโส 19 จบทุกวัน ทำไมต้อง 19 จบกว่านั้นได้ไหม ได้ ใครสวดเกินกว่านั้นยิ่งดี เป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมงได้ก็ยิ่งดี 1. การสวดมนต์จะเป็นสิ่งที่ปกป้องป้องกัน อาตมาเองเนี่ย สวดมนต์ทำวัด สิ่งที่ปรากฏอันดับแรกคือ พระธาตุแก้วมณี สิ่งที่ลี้ลับ สิ่งที่คนมองไม่เห็น เกิดขึ้นโดยอัศจรรย์ อย่างพระธาตุเสด็จ อย่างพระเขี้ยวแก้วเนี่ย มาโดยอัศจรรย์ของพระพุทธเจ้ากัสสปะหนึ่งดวง แถมยังมีพระพุทธเจ้ากะกุสันทะมาอีกหนึ่งดวง ไปไหว้พระธาตุแหลมลี่วันวิสาขบูชาปี 64 ที่วัดพระธาตุแหลมลี่เป็นส่วนพระธาตุกลางกระหม่อมของพระพุทธเจ้า ตกพุ่งลงมาเลยโยม ก็เอามาไว้ในวัด พระธาตุไปเสด็จอยู่ในกล่อง ซึ่งกล่องติดกาวเรียบร้อยโน่น เอาใส่ไว้ในวิหารหลังโน้น หลังที่กำลังซ่อมบูรณะนั่น พอดีพระไปศรีลังกาองค์หนึ่ง เก็บกุญแจไว้เลยไม่ได้เอามาเปิด เอามาเปิดให้โยมดูก็ได้ ถ้าใครอยากเห็นก็ไปอยู่วิหารหลังโน้น จากเม็ดที่เท่าข้าวสาลีมา 5 เม็ด ปัจจุบันเนี่ยก็เท่ากับเม็ดเกาลัดใหญ่กว่าเกาลัดอีกเท่า นี่คือบารมีการสวดมนต์ ขอให้โยมสวดมนต์ อาตมาเดินเวียนเทียนรอบพระธาตุชเวดากอง พระธาตุพุ่งตกลงมาถูกผ้าจีวร ขณะพนมมือเดินเวียนเทียนอยู่ กลิ้งลงพื้นแกรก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  อาตมาหยิบมาดูรู้เป็นพระธาตุ จากเมื่อก่อนเม็ดเท่ากับข้าวสาลี ปัจจุบันเนี่ยเม็ดเท่ากับไข่นกกระทา น้องๆกับพระธาตุที่ตกมาจากแหลมลี่ สิ่งเหล่านี้แหละ ถ้าเราสวดมนต์จะเป็นบารมีที่กุศลจะเกิดขึ้น ขอให้ญาติโยมไปสวดอิติปิโส พุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณนี่แหละจะดีที่สุด จะช่วยให้ชีวิตจิตวิญญาณของเราดีขึ้น จะทำให้จิตวิญญาณของเราดีขึ้น 2. ปริตร พระพุทธมนต์เปลว เนี่ย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จะป้องกันภยันตรายทั้งหลายทั้งปวง ไม่ให้ภยันตรายทั้งหลายทั้งปวงเกิดขึ้น เวลาเราไปที่ไหน จะออกจากบ้าน จะไปที่นั่นไปนี่ สิ่งพวกนี้จะป้องกันภยันตรายทั้งหลายทั้งปวงได้ ในเหตุการณ์ข้างหน้าเนี่ย ขอให้โยมไปไหนนึกถึงพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ อย่างตอนเช้าเนี่ย จะมีพรุ่งนี้ก็มีห่มผ้าพระธาตุ จะพากันสวดอิติปิโสนี่แหละ 1. สร้างฐานจิตใจให้สงบ 2. ป้องกัน 3. เป็นสมาธิ โยมสวดอิติปิโส 19 จบ กำลังวันพฤหัสบดี ก็จะทำให้เราสวดมนต์ จะทำให้จิตเป็นสมาธิไปในตัว เวลาสวด น้อมจิตระลึกนึกถึงพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ ต่อไปนี้นะ แม้แต่ทองคำก็ยังสู้พระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณไม่ได้ ขอให้โยมสวดแล้วก็ทำวัตร จะมีบทนั้น คำขอขมาพระรัตนตรัย กาเยนะ วาจายะ วะ เจตสา วา พุทเท กุกัมมัง ปะกะตัง มะยา ยัง พุทเท ปะฏิคคัณหะตุ อัจจะยันตัง กาลันตะเร สังวะริตุง วะ พุทเท กาเยนะ วาจายะ วะ เจตสา วา ธัมโม กุกัมมัง ปะกะตัง มะยายัง ธัมโม ปะฏิคคัณหะตุ อัจจะยันตัง กาลันตะเร สังวะริตุง วะ ธัมโม กาเยนะ วาจายะ วะ เจตสา วา สังเฆ กุกัมมัง ปะกะตัง มะยายัง สังเฆ ปะฏิคคัณหะตุ อัจจะยัง กาลันตะเร สังวะริตุง วะ สังเฆ ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินต่อพระพุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ สังฆรัตนะ ข้าพเจ้าขอพระพุทธรัตนะ พระธรรมรัตนะ พระสังฆรัตนะ จงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น นี่คือห้ามบาป หมายถึงว่าเราขอขมากรรมต่อพระรัตนตรัย ตัวเราจะไม่ทำบาป เพราะก่อนหน้านั้น เราไปฆ่า ไปลัก ไปประพฤติผิดในกาม ไปกล่าวเท็จ ไปดื่มกินสุราเมรัยเนี่ย มันสร้างบาปให้กับเรา เมื่อเรามีบาปติดตัว สร้างเวรสร้างกรรมไง อย่างเราไปฆ่าสัตว์ เราไปลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม กรรมก็ติดตามมา ญาติโยมลองคิดดูเถอะ คนที่สร้างกรรม ก็อย่างเรื่องที่เล่าเมื่อกี้ มันจะสะท้อนกลับมาหาตัวเราเอง ทำกับคนอื่นก็จะสะท้อนกลับมาหาเราเอง อย่างคนเป็นโรคผิวหนัง อย่างนางโรหินีน้องของพระอนุรุทธะ พระอัครสาวกองค์หนึ่งของพระพุทธเจ้า ในอดีตชาติท่านเป็นพระอินทร์ลงมาเกิด สร้างบารมีเป็นพระสาวกพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระอนุรุทธะท่านได้หูทิพตาทิพเกิดในวงของพระพุทธเจ้านั่นแหละ และท่านได้บอกกับวงตระกูล คือเป็นลูกพี่ลูกน้องกับพระพุทธเจ้าเนี่ยลาบวช พอบวชแล้วก็ได้รู้ธรรมเป็นพระอรหันต์ วันที่พระเจ้าสุทโธทนะนิมนต์พระพุทธองค์เสด็จเข้ากบิลพัสไปฉลองวัดนิโครธาราม นางโรหินีป่วยเป็นขี้ทูต บาลีว่ากุฏถังนั่นแหละ เป็นขี้ทูตเละไปทั้งตัวเลย เน่าเฟะเป็นตุ่มเป็นฝีเป็นหิดเป็นโรคผิวหนัง โรคน่าเกลียดเลือดน้ำหนองซึมตลอด ฝ่ายนางโรหินีซึ่งพระอนุรุทธะท่านเป็นพี่ไปบ้าน ก็ไปพบน้องเป็นโรคกุฏถังท่านรู้ว่าจะแก้ยังไง ท่านก็เลยถามน้องว่า น้องมีสตางค์เหลือไหม น้องก็ตอบว่าไม่มีเลยพระคุณเจ้า แล้วก็ทรัพย์สร้อยแหวนเงินมีไหม มี งั้นก็ขายแล้วเอามาสร้างศาลาโรงทานถวายสงฆ์ คือศาลาฉันข้าวของพระสงฆ์ทำสองชั้นเอาถวายแก่สงฆ์ นางโรหินีขายทรัพย์เอามาสร้างโรงฉันถวายสงฆ์ เมื่อสร้างเสร็จพอดีเงินเหลือก็นำเอามาทำบุญถวาย พระอนุรุทธะสั่งนางโรหินีว่าทุกวันให้มาปูเสื่อปูสาดอาสนะ น้ำล้างเท้าเช็ดเท้าตักน้ำล้างเท้าให้พระนางก็ทำตลอด จนวันฉลอง พระพุทธเจ้าเสด็จนางไม่กล้าเข้าไปใกล้เพราะว่าเป็นโรคเรื้อน พระพุทธเจ้าตรัสถาม นางโรหินีไปไหน พระอนุรุทธะทูลว่าน้องอายเป็นโรคกุฏทังไม่กล้าสู้หน้า พระพุทธเจ้าตรัสบอกว่าไปเชิญมา เขาก็ไปเชิญนางโรหินีมานั่งต่อหน้าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าแสดงธรรมเรื่อง อนุปุพพิกถาเรื่องทานเรื่องศีลเรื่องภาวนา ขณะที่พระพุทธเจ้าเจาะจงแสดงธรรม นางโรหินีฟังเทศอย่างที่โยมฟังเนี่ย จิตนางก็อิ่มเอิบไปด้วยบุญกุศลเพราะกรรมเวรมันจะได้คลายแล้ว และได้วิบากมาหลายชาติแล้ว วิบากเป็นโรคเรื้อนเป็นโรคผิวหนังมาหลายชาติ ในที่สุด ใจนางยกขึ้นฟังพระธรรมเทศนาขนลุกขนพองสู้สู้สู้ ไม่เคยอิ่มเอิบจิตอย่างนี้มาก่อน พระพุทธเจ้ามีบารมี โรคขี้ทูตของนางที่ออกผิวนั่นน่ะ มันหายไปโดยปลิดทิ้งด้วยบารมีของพระพุทธเจ้า นางได้โสดาบัน เป็นโสดาบันบุคคลไม่มีอันตกต่ำ นางตายไปก็ไปเกิดในดาวดึงส์เป็นเทพธิดาอยู่ในดาวดึงส์ด้วยบุญที่ได้ถวายเสนาสนะ ทีนี้กรรมเนี่ย กรรมของนางโรหินีที่ทำ เรื่องนี้เรื่องอิจฉาริษยากันนี่แหละ เรื่องเมียหลวงเมียน้อยเนี่ย หนึ่ง นางเป็นเมียพระราชาของเมืองกบิลพัสในอดีต อยู่ต่อมา พระราชาไปได้หญิงนักฟ้อนมาเป็นอนุภรรยาอีก ปรากฏว่า นางก็กลัวว่า นางนักฟ้อน หญิงที่พระราชาเอามาเป็นอนุภรรยาจะมาแย่งเอาความดีไป ก็เลยใช้บริวารให้ไปเอาหมามุ้ยกับเผาเต่าร้าง ทางเหนือเรียกมะพร้าวเต่า ต้นแบบนี้มันอยู่ป่า ต้นใบเฟิร์นนั่นแหละ เผาเต่าร้าง คัน ผสมกับหมามุ้ย ก็เป็นคันสองชั้นว่างั้นเถอะ เอาไปโรยในที่นอนของนางหญิงนักฟ้อน ปรากฏว่านางหญิงนักฟ้อนโดนพิษของเผาเต่าร้างคันไปทั้งตัว คันก็เกา เกาจนเป็นหนอง เป็นตุ่ม น้ำเหลืองเยิ้มไปทั่วร่างกาย กลายเป็นโรคผิวหนังไปเลย ถึงทุกข์ทรมานตายไปด้วยอาการอย่างนั้น เขาก็แช่งชักหักกระดูก นี่แหละกรรม นางโรหินีกลับชาติมาเกิด เป็นโรคผิวหนังมาตลอด ในที่สุดก็มาเป็นอย่างนี้ เป็นขี้ทูตอย่างนี้ เนี่ยเรื่องกรรม อย่าว่าเฉพาะตัวบุคคลเลย รัฐบาลไหนเอาภาษีหลวงไปแจกแก้บนหาเสียง แล้วให้ชาวบ้านใช้หนี้ มันต้องวิบัติวอดวาย ด้วยกรรม กู้ไปแจก กู้แอบแดกด้วย คนปลายซอย Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงิน มานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือ นับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K ออม Studio โทร 091 853 4455 ส่งทั่วประเทศ